สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเรา
ค่ะ
สาม คนนะครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการริทึมสาทรนราธิวาสจาก เอ พี ครับผมนะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะมาสะดวกมากนะคะ location ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นจุดศูนย์กลางที่เป็นใจกลาง
ดีมาก
ครับ
ย่านธุรกิจแล้วนะคะ
ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยยังสามารถไปตามที่ต่างๆได้นะคะ
ครับ
ไปทานอาหารร้านอาหารตรงนี้เต็มเลยนะคะ
คนที่อยู่แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า active นะครับ อยู่ในวัยที่แบบว่าทำงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเท่อะนะฮะ อยู่แบบว่าชิคๆครับ
ใช่ค่ะก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่นี่นะคะ reflection of your life
ครับ
ครับผม
ใช่ครับเล่นฟังสองคนนี้บิ้วกันมาขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคงอยากทราบนะครับว่าเขาจะมีแนวความคิดในการออกแบบสถาปัตยกรรมของตึกที่นี่
ค่ะ
ครับผม
อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์พจน์สุยศิลป์ครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Real Estate Planning Consultant หลักๆ ก็เป็นสถาปนิกออกแบบให้กับโครงการอาคารสูงของบริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชนครับ แนวคอนเซปต์หลักสำหรับโครงการ Rhythm สาทรนราธิวาสที่ตั้งไว้ว่าเป็น Reflection of Your Life ในมุมมองของของสถาปนิกเองนะครับ เราก็มองว่าสำหรับคนที่ต้องการอยู่ตึกสูง แถวย่านธุรกิจขณะนี้เนี่ยก็มีความหลากหลาย ตัวอาคารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เฟรมนะครับหรือการใช้ลักษณะของ Material ของล็อบบี้ของอาคาร หรือบริเวณด้านหน้าของอาคารเนี่ยที่มีเฟรมสีสันต่างๆนะครับสะท้อนถึงรูปแบบการใช้ชีวิตที่หลากหลายของคนรุ่นต่างๆทำให้อาคารเนี่ยมีเฟรมไม่ว่าจะเป็นเฟรมที่เป็นอลูมิเนียม เฟรมที่เป็นสแตนเลสหรือการใช้เหล็กที่มีสีสัน แล้วก็ออเดอร์ของ pattern ก็พยายามที่จะสื่อว่าสะท้อนความหลากหลายของคนทำงานสมัยใหม่นะครับที่ต้องการมาอยู่อาคารสูงตรงนี้ แล้วก็นำขึ้นไปใช้บริเวณหัวอาคารด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Facility ซึ่งมีทั้งเป็น Sky Lounge ด้วยนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณสระว่ายน้ำการเข้าไปฟิตเนสออกกำลังกาย ซึ่งจะมองเห็นสาทร นะครับเห็นภาพสะท้อนของไฟที่หลากหลายในเวลากลางคืน น่าจะเป็นการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่จริงๆสำหรับคนที่มาอยู่อาคารหลังนี้
เอ พี ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ เอ พี ใส่ใจทุกความปรารถนาของลูกค้า โดยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุด เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ เอ พี ครับ
นี่ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะช่วง Get Your Room ของเรานะคะ
ครับ
โจทย์ของเราค่ะ ก็จำกันได้ไหมคะสองสามอาทิตย์ก่อนมี
ครับผม
ฮะ
สาวท่านหนึ่งมาเยี่ยมรายการเรา
อืมนะครับให้เรา
ครับ
คิวต้องจำได้
ออกแบบนะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ฮาร์ดแวร์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะ
นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
มาในวันนี้นะคะ
ผมนะครับ
เนื่องจากน้องสาวนำไปก่อนนะคะ
ครับ
พอพี่ชายเห็นอุ๊ยชอบไอเดีย
อือฮึ
อ่ะ
นะคะ ก็เลยมาปรึกษาทางโชว์รูมค่ะ
คือบ้านเขาทำธุรกิจเยอะ
มีอีกธุรกิจหนึ่ง
มีอีก
มาก
อ่ามีอีก
ครับ
ค่ะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่ทางพี่ชายเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยช่วยออกแบบร้านอาหารให้นะคะ
ธุรกิจหนึ่ง ครับ ร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับผม
อ๋อ
จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ครับ
ครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณณนพศรนะครับ
ครับ
หรือคุณเอ็มนะครับเข้าสู่รายการโชว์รูมครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับพี่เอ็มครับ
ะ
ครับ
นี่นะครับนักธุรกิจหนุ่มนะฮะธุรกิจ
ค่ะ
โอ้โห
ครึ่งหนึ่งนะครับของระยองนี่ก็
จังหวัดระยองนะครับทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้อ่ะ
ที่เรา ดูแล
ก็จะมีโรงแรมใช่ไหมครับที่
โอ้โห
โรงแรมโรงแรมชื่ออะไรเลยบอกเลย
ระยอง ชื่อพาวิน่า
พาวิน่านะครับ
น่านะครับ
นะครับเซอร์วิสเรสซิเดนต์
โรงแรม Service
ค่ะ
ครับอยู่ใน
คือเป็น service
Resident
ตัวเมือง
ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
ก็เป็น Mixed Use เป็นทั้งโรงแรมด้วย
mixed use ทั้งรายวันรายเดือน
อ่าราย
ครับผม
อ๋อ
วันรายเดือน
นะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอะไรครับ
ใช่ มีเป็นตัวแทนจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า
นั่นไง
ค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า
โอ้โห
ที่ระยอง
รายใหญ่ของจังหวัดระยอง
เรื่องของอาหารอาหารมีไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาหารก็จะมีร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ค่ะ
นั่นไง
แล้วก็มีร้านกาแฟ
นะ
โอ้โห
ร้านกาแฟอีกต่างหากนะครับเรียกได้ว่าเอ๊ะอายุ
แม่ เหลือจะซื้อเกาะอย่างเดียวนะฮะซื้อเกาะนะฮะ
เป็นของครอบครัวครับครอบครัว
ครับ นะครับ
นะครับตอนนี้เรียกว่าเป็น
ครับผม
generation ที่สอง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ทำไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เออคุณเอ็มมีเวลาเตรียมตัวยังไง หรือว่าคุณพ่อคุณแม่บอกยังไงครับว่าเออลูกจะต้องมาดำเนินกิจการต่อนะอะไรเงี้ยมีมีเรามีวิธีการเตรียมตัวไงครับ
ครับ
ก็จริงๆเขาจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่า
ครับ
ครับ
ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อปูพื้นให้เราไปต่อยอด
อืม
อืม
ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับก็เลย
แต่ทุกบ้านก็ต้องบอกอย่างนี้นะแต่
ใช่ใช่
อืม
ทำไมเราสามารถมารับช่วงธุรกิจได้ในอายุยัง
ค่ะ
ใช
น้อยๆอยู่
่
แรกๆก็ทำคู่กันก่อน
ทำกับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆเฟสคุณพ่อคุณแม่ใช่ใช่
อ๋อ เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ทำคู่กับเรา
ตอนนี้ก็ให้เขาค่อยๆเฟสออกไปเรื่อย
ธุรกิจโรงแรมที่เราทำเนี่ยที่เป็น mixed use เนี่ยมีทั้ง service แล้วก็มีทั้งโรงแรมเนี่
ครับ
ค่ะ
ย อันนี้เราเราคิดยังไงครับทำไมไม่ทำโรงแรมเฉยๆเลย หรือว่าไม่ทำ
อืม
service เลยอย่างเดียว
ครับ
ๆก็จริงๆถ้าเกิดทำอย่างเดียวเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะตันเพราะตอนนี้คอนโดขึ้นเยอะ
ครับ
อืม
นะครับก็จะมาแชร์ market จากรายเดือนเราไป
อ๋อเพราะคอนโดนี้ก็ปล่อยเช่าด้วยส่วนมากใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่อย่างเช่นเขาผ่อนสมมติเขาจ่ายจ่ายค่าเช่าเราเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยทำไม
อ๋อ ครับ
อืม
ต้องมาจ่ายให้กับโรงแรมไปจ่ายคอนโด
อืม ได้เป็นของตัวเองด้วย
ได้ห้องเหมือนกันของตัวเองด้วย
เข้ามาในธุรกิจนี้กี่ปีแล้วครับ
โรงแรมเปิดมาสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างโอเคเลย
โอเคเลย
ครับผม
โอเคเพราะอยู่ในตัวเมือง
คือ occupancy เต็ม
เต็ม
อ่า
ก็
ก็ไม่ไม่ถึงกับเต็มก็สักประมาณเกินหกสิบ
นะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะเกินหกสิบ ทุกวัน
สักเจ็ดสิบ
โอ้ดี
มาหาโชว์รูมวันนี้เนี่ย มีอะไรให้เราช่วยออกแบบให้หรอครับ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกพี่ตุ้มไว้คือตอนแรกเราก็ปล่อยให้แม่เราทำไปก่อน
ครับ
อืม
อ่าใช่ไหมครับแล้วพอตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมาเป็นโรงแรม
แล้วเป็นไงฮะ
ครับ
เพิ่มขึ้น
มัน
ค่ะ
ครับ
มาฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม
นะครับอย่างเช่นร้านอาหาร
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยตอนแรกเราทำแค่รองรับแค่แบบเออลูกค้าตอนเช้า
ครับ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะนะครับเริ่ม
ครับตอน
อ๋อ
มีมาเข้าตอนเย็นตอนกลางวันบ้าง
เย็น
ก็เลยมาหารายการโชว์รูมให้ออกแบบ
ครับ
ค่ะ
ให้นะครับ
ผมให้มันสะดวกขึ้นนะครับ
ให้มันสะดวก
ครับผม
ค่ะ
ขึ้นคราวนี้คุณผู้ชมก็อยากเห็นแล้วนะครับว่าเราจะปรับปรุงสภาพโรงแรมเป็นยังไงนะครับ
ธุรกิจสัก ครับ
ไปดูของเก่ากันก่อนแล้วเราจะได้ดูว่าของใหม่ทำยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
คราวนี้มาดู layout ที่เราปรับปรุงให้ได้นะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่เริ่มจากครัวเลยนะครับ
นี่
ค่ะ
ครัวเลยนะครับ
เรามีบริเวณเคาน์เตอร์เนี่ยที่จัดให้ใหม่นะครับ ที่ว่าล็อกทางเข้าอาหารเนี่ยออกจากครัวเลย แล้วก็เปิดทางที่ออกอาหารเนี่ยเข้าถึงไลน์บุฟเฟ่ได้เลย
อือฮึ
ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นส่วนไลน์บุฟเฟ่เลยซึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
เราพยายามทำลายให้ยาวขึ้นนะครับ เพื่อจะได้จุอาหารได้มากขึ้น ขณะเดียวกันการ display เนี่ยก็ทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
อืมน่าทานมากขึ้นนะครับ
นะครับ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของทานอาหารนะครับ แล้วก็จะมีมุมพิเศษเลย
ค่ะ
ก็เป็นมุมที่เรียกว่าเป็นเป็น corner ที่อยู่ด้านใน ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ จะเห็นว่าทางเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็จะมีตู้น้ำดื่มนะครับ
นี่นะครับ
ค่ะ
โดดเด่นมากเลยอยู่ทางด้านหน้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้อง
ใช่ครับผมนะครับ สีมันจะอาจจะไม่เข้ากับชาวบ้านเขานะฮะ
อาจจะไม่ค่อยเข้าหน่อย
ใช่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเห็นว่าของเดิมเนี่ยก็จะเป็นดูเป็นปัญหาอยู่มาก คือเป็นล็อกทางเข้าออกของอาหาร
เออ
ใช
นะครับ
นะครับ ออกลำบาก
่
นะครับ
นี่นะ
ค่ะ
นะฮะเราก็เลยเลื่อนตำแหน่งของตู้เครื่องดื่มใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เอามาฝังไว้ตรงบริเวณตรงด้านบนของตัวเคาน์เตอร์นะครับ
อืม
ค่ะ
ฝังให้เรียบร้อย ผนังที่ฝังไว้เนี่ยประตูอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นตัวเปิดเข้าออกจากไลน์บุฟเฟ่โคมไฟหรือ
เปิดได้
อิคคิว ดึงมาจากล็อบบี้หน่อยดีไหม
นี่แหละครับมา
นะฮะบรรยากาศ
ค่ะ
ใช้ได้เลยนะครับ
ตรงเคาน์เตอร์นะครับ
โอ้โห นะครับโคมไฟสวยๆนะครับ
ค่ะ
มาส่องตรงเคาน์เตอร์นะครับ
ขณะเดียวกันตัวไลน์บุฟเฟ่ต์ฮะเกรซเรียงยังไงดี
ค่ะ ลายบุฟเฟ่ต์นะคะเก๊ขอว่าเป็นรูป shape L ดีไหมคะ
ครับ
ครับ
จะได้แบบว่าได้ลายเยอะหน่อยนะคะ
ใช้สะดวกดีนะฮะ
อืม
ตรงกลางก็มี island ซะหน่อยนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกริมนึงเนี่ยเรายังสามารถวางได้อีกลายหนึ่งนะคะ
ใช่
ครับ
ก็สามารถแยกได้นะคะเผื่อจะเป็นอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
นี่แหละครับพี่
ถูก
นะคะ
เกศครับ
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตัว
แล้วลักษณะครับ
U นะคะ
อืม
ครับ
แต่เป็น U ที่ขาดตอนเพราะว่าเราสามารถเปิด
นะครับ ให้เป็น
มี
เข้าออก service ได้
อ่า ใช่มีประตูตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ลักษณะการวางอาหารนะครับ ถ้าเกิดเราวางแบบเป็นตั้ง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 เนี่ยนะครับ
ครับ
ดูลำบากนะครับ เราใช้ลักษณะคล้ายๆกับทรงพีระมิดหรืออัฒจันทร์เวลาเตะฟุตบอลนะฮะ
ค่ะ
ตัวเคาน์เตอร์